วานนี่คันแรงบ่
มาแล้วเด้อพี่น้องหวัดดีค่ะเว้าแฮงบ่ได้พี่น้องเว้าแฮงบ่ได้ นี่คนป่วยเอาเอาวัดขอบคุณเพิ่น
เฮ็ดนั่น
เว้าโลด กำลังกินขนมพี่น้องเลย
ขอบคุณซุผู้ซุคนเด้อเป็นห่วงก็ได้ จักสิส่ำใดดอก รักษาก็ได้
Is det folk där toalett och sånt?
เบิ่งไปซั้นละ
จ้ะ
Ja, så det kan vara.
ตัดผมให้คือจั่งผีบ้านี่ แฮ่งคือคนป่วยแฮ่งคนดีดีอยู่เนาะ เอามานอนโรงบาลเลยเป็นคนป่วยซ้ำ โอ้เจ็บ อันทางเทิงมันคือแข็ง
ฮะ
อันทางเทิงมันคือแข็ง
มันก็โดนเนาะ แช่เย็นเนาะ จับจับเอาสีขาวน่ะมันสิอยากอันแข็งแข็ง ส้มสีชมพูกับสีอันเขียวหั่นมันสิบ่แข็ง เอาว่าอันสีขาวมันเป็นน้ำกะทิได้
หูนี่ก็ใกล้สิตัดถอดได้แล้วล่ะนี่ อันนั้น เป็นตุ่มมันบวม
ตัดผมก็ยังไม่ตัดผมคือทรงคนป่วยแม่สม คนผมดีๆไหม
คนดีดีอยู่ก็จับมานอนโรงบาลก็แล้วมันบ่คือคนป่วยเนาะก็เอาจับไปตัดผมอีกมันเลยเป็นคนป่วย
<laughs> เฮ็ดคือให้
มันก็ประกอบกับเจ้าของเมื่อยนำ ให้คีโมแล้วก็เมื่อยมันเลยป่วยเลยบัดนี้ ปากเปล่า
ถ่ายบ่โดนถ่ายบ่โดนเด้อพี่น้องเสียนให้นางขอบคุณแฟนคลับซื่อๆเบิ่งมายุ่งมาย่าง
เห็นบ่พู้น
กินข้าว
สำบายคักข้อยถุงทางหลังพู้นเห็นบ่นั่น
แต่ข้าวก็มีผู้ให้กินว่าติ
ว้าย
แต่ข้าวเขาก็บ่ให้หยำ
แต่ข้าวก็บ่ให้หยำสำบายแรง
มันบ่หวานแม่นบ่ พ่อเฮ็ดบ่หวาน
มันก็แซ่บอยู่หั้นล่ะคันมันบ่ป่วยหั้นน่ะ ว่าอีอันนั้นมาอั่นคุมกินข้าวเมื่อวาน แกะอันนั้นแกะอันนี้มาคันกูเซาแล้วมาคุมกูกินจั่งซี้เด้อซั้นดอกมาแกะให้กูกินจั่งซี้ซั้นดอกว่า
ไปอีเอ็นเอมมี่
แม่อีนุ้ย
อืม
มันนั่นนั่น เออในอันจั่งสิบ่อันนั้นอยู่มันจั่งบ่แทงปาก
เลือกกินสีชมพูกับสีเขียวนั่น
ทางในก็บวมเบิดปากเหงือกบวมเบิด หัวก็คัน เป็นตุ่ม
มันมีอันบักแตงกับผักกับอันนั้นมันสิลองกินอันนั้นกับป่น ถ้าเข้าก่อน
ทาเข้าน้ำนองกัน มันก็สิเป็นตุ่มจั่งซี้ล่ะอยู่หัวมันจั่งเจ็บแรง
อืม
เพราะว่าผมมันใกล้สิโลนนะอันที่จริงนะหมอบอกว่าผมนี่สิโลนตั้งแต่ สองสามมื้อที่แล้วแต่ว่ามันบ่โลน ด้วยความที่รากผมหนูมันแข็งแรงแรง
อืม คันบ่โลนคือดีเนาะ
เขาก็สิ overlap กันเชื่ออยู่นั่นแหมคันผมหนูบ่โลนแหมเจ๊
อืม
คือดีแท้ว่าซั้นอีอั่น ช่างนั่นว่า คือดีแท้ว่าซั้นอั่นผมเจ้าอั่นงอกก็บ่งอกว่าซั้น ข้อยบ่เคยตัดผมผู้ใดฮอดชั่วโมงหนึ่งจักเที่ยว่าซั้น ผมเจ้ามันหลายว่าซั้นผมอิหยังมาหลายแท้ว่าซั้นว่า นี่อันจั่งซี้อันนั้นอยู่อันจั่งซี้อันนิ่มอยู่
ซุมทางใต้นี่นิ่ม
อาซุปแข็งแข็งทางเทิงมันแทงปาก เจ็บ มันบวมเบิดละทางใน
มีอีกอันนั้นหนึ่งเขาอีลาดเอาแม่กิน
อืม
ลาบปลากันสามกล่อง แพ็คได้สามกล่อง ป่นนั่นเอาว่าอันกล่องเดียวป่น ตอนเฮ็ดแห้งมายามนั้นเอาอันตักออกมาหน่อยๆแล้วก็ผสมน้ำเอา หน่อยๆเอาน้ำหยอดหน่อยๆน้ำร้อน
โทรหายายมื้อเช้านี่ตีสาม
ว่างใดเลย
นอนบ่หลับ
เราบ่กล้าโทรหา
ตีสามนอนบ่หลับ เลยโทร โทรไปปกตินางก็บ่รับ นางเลยรับนางนั่งลอกผักอยู่ เขาให้โลละสามบาทว่าซั้น แม่สิลอกผักบ่ทันเขาเจ้าเดะว่าซั้นว่าว่าจั่งซี้ล่ะ อืออือส่ำนั้นล่ะซั้นยายคันซั้นก็ให้พรแหน่ซั้นดอก <laughs> ย้านลอกผักบ่ทันเขา <laughs> ยายอ่อนก็ใส่ไลอยู่จั่งซั้นนะ เว้าโดนโดนเว้าโดนโดนอย่าให้ยายเลียบทันหมู่
อืม
<laughs> โลละสามบาท
โลละสามบาทก็นั่ง เงียบจั่งซั้นล่ะติ
บ่มีหม้องไป บ่มีหม้องไปวานว่าพ่อลุงก็มา
เกี่ยวข้าวแล้วไปบ่นี่
อ่าจักบ่ได้ถาม
มันนั่นไปตรวจเลือดแล้วบ่แม่นุ้ย
ฮะ
แม่นุ้ยมันไปตรวจเลือดแล้วบ่
มันก็สิมานำมื้อนี้ ว่าสิมาแล้วจั่งสิไปหาหมอ ปิดไว้ซะเปิดแล้ว บ่ได้
เอาขอบคุณดีๆแล้วก็สิปิดละ ขอบพี่พี่น้องเพิ่นดีๆแล้วก็สิปิด
ขอบคุณกำลังใจส่งมาทางเอื้อยก็ได้ ขอบคุณหลายๆบ่เคยเห็นหน้าบ่เคยหันกันก็
บ่เคยเห็นหน้าบ่เคยรู้จักได้ยินข่าวก็ส่งกำลังใจมาวื่นวื่น
ให้กำลังใจมาเออ อืมก็ดีใจอยู่ดอก ไผสิคิดว่าสิป่วยเนาะ คนดีๆอยู่เฮ็ดงาน
อีเทยามาอีเทยามาจั่งสิถ่ายอีก
เฮ็ดงานงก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 อยู่มันอั่นป่วยเขาเอิ้นไปป่วยก็สิเฮ็ดจั่งใด บัด ลูกก็แฮ่งยังน้อยอยู่ก็สิสู้ไปนี่แหล้ว บ่อันนั้นล่ะ ถอยหัวมันละสู้มันไปนี่ล่ะ บ่กล้าตายหัวมันละลูกมันยังน้อยอยู่ ตุ่มขึ้น
Kommer Tom, Tom Steffen nå her, eller?
Ja. Egentlig så jeg sier han skal på skolen i dag, men uh, hørte at pappa skal komme til mamma i dag, så
Fikk han fri?
vil være med.
Ja.
Ja. แล้วแล้วเอามาเอาไป
เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวอั่นให้เทยามาก่อนยายต้อยจั่งสิอั่นถ่ายใหม่ ขอบคุณหลายๆหวัดดีค่ะ